เดี๋ยว โอ้ดูแก
โอ้โหยาย
นี่
เดี๋ยวก่อนนะ เอาเริ่มต้นด้วยนี้เลยเริ่มต้นด้วยนี้เลยเหรอ
ไปทำตามสิ ลูกศิษย์ไปอยู่ข้างนู่น
หูตายแล้วยายเดี๋ยวก่อนแล้วผมจะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย แต่ดีนะที่ยายมาเล่นโยคะถ้าชกมวยนี่ไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
ถามว่าสู้ไหมสู้ไหมเงี้ย
ดูดิ
อุ้ยทำไมก้มได้
ตัวอ่อนน่ะ ยายตัวอ่อนมากเลย
หูยายลง
พ่อแม่ล่ะ
ยายรอผมก่อนดิ
เฮดสแม่ล่ะเฮดสแม่ล่ะ
ทำสิล่ะ
เฮ้ยสมัยว่าอะไร
ทำสิ
ทำสิทำตาม
เอา
อ่ะมาเรา
จังสิก่อน
อาจจะสี่ก่อน
อันนี้เจสซี่ก่อน
อ๋อนี่จริงๆเหมือน
จ้ะ
เร็ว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 
ใช่ครับเหมือนการยืดกล้ามเนื้อ
เหมือนการยืดกล้ามเนื้อของนักกีฬา
นี่
ยายได้แค่นี้เองยายนี่ได้แค่นี้เองเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวระวังกางเกงเป้าแตกเด้อ
นี่เราเนี่ยสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์นี่
กางเกงมันไม่ได้สิตัวเนี้ย
ไม่ได้เลยพี่ผมอะตึง
นี่ผมนี่ได้ผม
เฮ้ยพี่อยู่ตัวอ่อนนะเนี่ย
กางเกงผมมันตึงไงพี่
ยายแค่นี้ได้ไหม
เอา
ได้ไหมแค่นี้ได้ไหมหรือยาวเยอะกว่านี้
ผมสีซอยเบิ้งผมสีซอยเบิ้ง นี่ได้ดึงเข้ามาหน่อยครับ
ซอยเบิ้งเลย
นี่ได้
ช่วยมองครับ
เขาสมจิตจะเป็นผู้ช่วยครู
ครับผม
คอยจับผ้าให้
ซอยเบิงแปลว่าช่วยมองครับ
กดให้
ยกไหล่ขึ้น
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 แขนตรง
แขน
ตรงครับ
แขนตรง
ตรงอ๋อยก
มันกดไม่ลงครับ
อ๋อดันเข้าไป
โอ้โหยาย
ดันเลย
เราหายใจยังไงไหมยาย
ฮะ
หายใจเข้าออกยังไงไหม
หายใจเขา
ยายผมจะออกลักษณะจะเป็นลูกกบเลยน่าจะเป็นลูกกบแน่ๆเนี่ย
หันใจ หันทางจมูก
เข้าทางจมูก
เข้าจมูก
ออกทางปาก
ออกทางปาก แขนตึงดันไหล่
ออกทางตูดได้ไหมยาย
อันนั้นตดครับ
เฮ้ยมันเข้า
ใช้เวลานานบ่
นี่คุณยายเขาเข้าไป
นานบ่
ซ้ายขวาสามครั้ง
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 หันไปทางขวาหันไปทางซ้าย
มองอะไรนี่เรามองอะไร
หันคอพี่หันคอ
หันคอ
บริหาร
ท่าต่อไปท่าต่อไปบ้านนี่
บริหารคอ
ท่าต่อไป
ถ้าต่อไปสี่ขา
ผมต้องสั่นอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง อันนี้สี่ขา
มันเป็นอาการเขา
อ๋อเป็นอาการเขา คอยแปลให้ด้วยสิ
ดีนะยายที่มา
ขา
เล่นโยคะ
ฉีกดูฉีก
เฮ้ยองศาต่างกับยายมากเลยเฮ้ยองศาแล้วต่างกับยายมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยดู
ไม่ได้หรอกถ้าไม่ได้ฝึกมา
เฮ้ย โหดู
เฮ้ยโอ้ต้องก้มด้วยเหรอ
ยายหลับ
ไปพี่
บอย
พี่กิ๊ก
ตายแล้ว
ไปพี่
ค่อยๆให้ค่อยๆไปเดี๋ยวหลังหลุด
ไป
ตึงตึงตึง ไอ้มันไม่เกี่ยวกับกางเกงนะไม่เกี่ยวกับกางเกงนะ
กล้ามเนื้อมันไปไม่ได้ไง
ที่กูจะได้แค่นี้เองดู
ใช่พี่
เนี่ยมันจะ
โอ้ยดูดิ
โอ้โหมีไป
โอ้ยก้มด้วย
โอ้ตายแล้วโอ้ ยายเดี๋ยวก่อนนะยายมีน็อตมีอะไรกระดูก เดี๋ยวดูยายที่ข้อต่อกระดูกครบเปล่าเนี่ย
80 กว่าตัวอ่อนมาก
80เท่าไหร่นะยาย80เท่าไหร่นะ
84
84
84
84แล้วเอาเมื่อกี้ยังบอก83อยู่เลย
84
เอา
ย่างย่างย่าง
มัน
ยาง
ก็หม
อ๋อหมด
ด59เลย
59พอหมด59เป็น84แล้ว
ใช่
อ๋อโอ้ยแข็งแรงมาก
คุย
เอาไป
ขยันครับ
เดี๋ยว
เอาไป ผมช่วยไง
ช่วยเลยไอ้เมื่อนี้ โอ้ย ท่าอื่นยายท่าอื่นท่านี้ไม่ได้ว่ะดู
ถ้าอื่นมันไม่ได้หรอกเราไม่ได้
เอา
นี่
ไประวังถุงเท้าขาดเลย
มาจับตึงนี่มาจับเลย
มันตึงมันตึง
เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อด้านใน
เนี่ยจับเลย
กล้ามเนื้อด้านในมันตึง
ตึงมากครับ อ่ะขาไขว้หลังครับ
เดี๋ยวก่อนนะขาจะไขว้มาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย จะไขว้ทางไหนเนี่ย
เอานั่งเหมือนนั่งทับส้นอ่ะพี่
อย่างเงี้ย
นะ
ได้ไหมยาย
นี่ก้มไป
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมประคองให้
นั่งไปนั่งมาเหมือนตุ๊กตาล้มลุกแล้วอ่ะจริง
ไอ้
ไม่ได้เลย
เราไม่ได้หรอกเราทำ
ไม่ได้เลย
ๆยาย
ไม่ได้
ไม่ได้
ลองแล้วมีท่าง่ายๆบ่ท่ายืดแขนยืดขายังง่ายๆ
เอาเนี่ย
โอ้โห
ท่านี้ได้
ยืดเหยียด
เน่ท่านี้ได้ดูลักษณะเท้ายายเขาก่อน
นี่พอได้อยู่จริงพอได้อยู่
ยายให้คนนี้ทำก่อน ท่าเมื่อกี้เนี่ยท่าเมื่อกี้เนี่ยเอายืด
ผมมานะ
ลอง
ยืดขานี้ไป
ยืดไป
เอา
โอ้โหนี่กระตึงมันนะเรานะ
เอา
โหตึง
ตึงดิมึงก้มไปแตะเนี่ยก้มไปเนี่ยดูยายเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห ยากนะ
โอ้โห
ไม่ถึงโอ้โห
มันไปไม่ได้หรอก
ไปโอบอย่างนี้เลยยายไปโอบอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวยายทำแต่ถ้ายายทำให้ดู
ได้เหรอ ทีเราสิให้เราสิ
ต้องเป็นผม
เราไม่รู้เรื่องเรา
ต้องเป็นผมต้องเป็นผม
ไม่ไหว
ไอ้นี่เล่นง่าย
เอาตีเราสิไปตีคนอื่นได้ยายก็ทำโอเคจากท่านี้มีท่าอะไรอีกยายโอ้นี่ทั้งหมู่บ้านก็ทำอย่างนี้เหรอ
ไม่ไหว
ผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
อืม
อ๋อคนที่ทำได้ก็ทำได้คนที่ทำไม่
แต่ว่า
อ๋อ
ได้ก็ทำไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะจังหวัดอะไร
ประจวบครับ
ยายถามนะคนฝึกหลายๆเทื่อเนี่ยมันดีจังไหนดีต่อสุขภาพจังไหนครับ
จ้า โอ้ยมีแห้งกายตัว
มีแรงอ่ะ
อ๋อมีแรง
มีแรงหลังดีไหม
แอว ไอ
ไหล่ดีหลังดีหัวเข่าดี
หัวเข่า
คุณยายเล่นโยคะวันละกี่ชั่วโมงฮะ
โอ้ย
ยายเฮ็ดทุกวันบ่
เฮ็ดทุกวันไหม
เฮ็ดทุกวันบ่
เฮ็ดทุกเช้า ทุกแรง
อ๋อทุกเช้าทุกเย็น
ทำทุกเย็น
ทำทุกไม่ใช่เฮ็ดทุกวันนะเฮ็ดทุกเช้าทุกแรงเช้า
ทุกเช้าทุกเย็น
กินข้าวแล้วกะทำน้ำมือเช้าบ่ทันได้กินข้าว
ทีเย็นทีด้วยนะ
อ๋อยังไม่ทันได้กินข้าวก็ทำ
ก่อนกินข้าว
จ้า
แล้ว
ก็ทำก่อน
เฮาทานแล้วเฮาจังมากิน
คือแกกินเห็ดเช้าเย็นเงี้ยพี่
ไม่ใช่
อ๋อทำเสร็จแล้วถึงค่อยมากิน
เฮ็ด
โอ้
คุณยายครับ มีท่าไหนที่คุณยายทำแล้วแบบว่าชาวบ้านยังทำไม่ได้ไหมท่ายากสุดเลย
เบิ่งเตะแต่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
เดี๋ยวเบิ้ง
ลุกขึ้น
ท่าอะไรวะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู
เดี๋ยวทำให้ดูโอเคลุกขึ้นให้ผมลุกขึ้นอ๋อโอเค
กดสมาธิสองชั้นเฮา
คัตมาสองชั้น
นั่งนี่มันได้จับใส่
โอ้
นี่ผมทำได้
พี่กิ๊กคัตมาสองชั้นพี่
บัดเฮานอนเฮาบ่ได้จับใส่
ทำไมนี่ดูทำได้ แล้วกระดกกระดกกระดกไป
เอายายหลอกเราซะแล้ว
ยายง่วงยายง่วงยายง่วง
เออนี่ดีอันนี้นี่ผมทำอยู่
อ๋ออันนี้ช่วย
อันนี้ช่วยหลัง
อันนี้ช่วยหลัง
หลังเหรอโอ
มันเป็น้กล้ามท้องครับ
นี่ นี่พี่ดู
โอ้
เสร็จแล้วปั๊บ
โอ้ย
นี่ นอนได้ไหมพี่ดู นอน นอน
กลัวมันแกะไม่ออก
ไอ้เนี้ยมันจะตึงเนี่ยมันจะตึงเนี่ยโอ้โห มันตึงอะตึงอะ
มันตึงมันตึง
มันตึงอะยาย เขาพลิ้วเลยนะ
มันไม่ได้
ยายเขาพลิ้วเลยนะ
มันเด้งขึ้นมา
ยายครับตอนนี้คุณยายลุกขึ้นมาเลยได้ไหม
บ่แล้ว แต่เฮ็ดอยู่ว่า
โอ้แต่ยายเขาขัดเขาไม่มีการ
ไม่ต้อง
ลุกขึ้น
ความยืดหยุ่น
เน่เน่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ ความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นแกสุดยอดเลย
ยายสุดยอดว่ะ คุณยาย
วันนี้พูดจริงๆนะเราอายทั้งป้าทั้งยายเลยนะเนี่ย
เน่อ้าวทำใหญ่ทำใหญ่เลยอ้าวทำใหญ่
เขาไม่หยุด ไม่หยุด
ทำใหญ่เลย
ยายพอแล้ว
พอแล้ว
ยายพอก่อน
พี่รู้แล้วจับไว้ คุณยายชวนคนมาออกกำลังกายเลยชวนคนมาออกกำลังกาย
ผมมาเบิ่งยายเฮ็ดนี่แสดงนี่ก็มาเฮ็ดน้ำกันก็ได้คันขี้เกียจบ่เป็น
อืม
คันขยัน จังสิเป็น
ครับ
และเส้น นี่ก็สิอ่อนนี่เส้นต้น
ครับ
อ่อน
เส้นจะอ่อน
เส้นจะอ่อนผมยังเส้นผมไม่อ่อน
มีกล้ามเนื้อ
อ่อนบางเส้น
เห็นยายทำแล้วมาช่วยกันทำตามนะครับถ้าขี้เกียจก็จะไม่เป็น
นี่ นี่
แต่ถ้าขยันเดี๋ยวก็ทำเป็นเหมือนยาย แล้วสุขภาพจะดี
วันนี้ที่เราคุยมาส่วนใหญ่เป็นเรื่องนี้นะวันนี้
เป็นเรื่องสุขภาพหมดเลย
ขอบคุณตรงนี้ก่อนคุณยายบัวสอนจันทรประโช
ขอบพระคุณคุณยาย
ส่งแขกก่อนส่งแขกก่อน
คุณยายไปเสร็จแล้ว
เอาบ่เอาเต้นมา
โอ้มีเต้นนะ
เพลงมาแน่เพลงนะ
ให้ขอดนตรีหน่อยยายเต้นหน่อย
เวลาบวชนาคยายอยู่หน้าแน่